สวัสดีครับพี่แฟนเพจนะครับพบกับผมช่างสุดและคุณตั้มอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
วันนี้มากันอีกแล้วนะครับเบนซ์ C 300ตัวนี้นะครับ ติดอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกัน
อ่า
คุณตั้ม เป็นชุดยอดฮิตนะครับนี
ใช่ครับนี่เต็มสูบ
่เต็มสูบนะครับ interface amp ลำโพง sub เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็น Burmester มา เพราะนั้นเสียงเนี่ยผมรับรองได้ว่าแตกต่างกันอย่างมากแน่นอนนะครับ
ใช่
ไม่ต้องห่วงเลย
คนละเรื่องต้องบอกแบบนี้
นะครับ
นี่อันนี้คือครบชุดนะฮะจะมีคู่หน้าคู่หลังแล้วก็มีลำโพง
ใช่
center นะครับรวมถึง sub ตรงรุ่นของรถเบนซ์นะครับ สังเกตที่ tweeter ที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยนะครับ ตัว 3D นะครับ ตัว Top-Palace ตัวนี้ คันนี้เดี๋ยวติดเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะมีต้องเปิดระบบไหมเปิดระบบไอตัว
สวยงามเสียงดี
ไฟ ambient light นะตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่าเป็นรุ่น
ครับผมใช่ใช่
C นะครับก็ต้องเปิดระบบ
ถูก
เพราะว่ารถรุ่นนี้จะไม่มีมา
นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนตะแกรงนะครับ ให้ที่ตัวแผงประตูนะครับ ไปดูกันนะครับ ที่แผงประตูเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นดำๆมาครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาแทนเข้าช่องก็หรูหรานะครับ เสียงดีมากๆแน่นอนนะครับสำหรับแบรนด์นี้ Top-Palace for Benz นะครับ เดิมๆนะครับ โอเค ครับ
ดูคู่หน้าคู่หน้า
ส่วน ข้างหน้าก็เปลี่ยนนะครับ tweeter เราจะใส่เข้าตรงนี้นะครับ sub เราก็จะซ่อนด้านล่างนะครับ แล้วก็ เรามาฟังเสียง standard นะครับ ลูกค้าบอกเลยว่า โอ้โห รับไม่ได้จริงๆ
ลูกค้าทำอะไรกันนะครับ คือถ้าได้ฟัง ลำโพงที่มีคุณภาพแล้วต้องมาติดอีก
ถูกต้องครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย
นะ
system เครื่องเสียงก็คือให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ
ใช่
นะครับ
อูอีอูอี
เสียงแบบ อู้มาก นะครับ นะครับ
เปิดแอร์
อีควอไลเซอร์อะไรพวกนี้ก็คือธรรมดาหมดนะครับ
แอร์หน่อย
อยากจะรู้ที่เธอ
นะครับ แห้งมากๆนะเสียงแหลมก็มีนะครับตรงนี้ นะครับแบบบ้านๆเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่านี่รถเบนซ์นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยว ติดตั้งเป็นยังไงอะไรยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูทุกขั้นตอนของการติดเลยว่าเราติดอะไรไปบ้าง
ใช่ว่าเสียบปลั๊กเดินสายเป็นปลั๊กสำเร็จหมดนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า
ได้ครับ
เนี่ยครับ ตอนแรกชิ้นนี้ไม่มีมานะ ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งเข้าไปแล้ว สวยงามนะฮะเหมือนออกจากศูนย์มาเลยนะครับ นี่ด้านใน นะครับ นี่สวยงามเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าช่องไปที่แผงประตูคือจริงๆแผงประตูรถรุ่นนี้ไม่มีเป้าสำหรับใส่ลำโพงเนี่ยมารออยู่แล้ว แต่แค่ ไม่มีตัวในส่วนของตัว ช่องที่จะให้เสียงลำโพงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีฝาตะแกรงมาให้เราก็จัดแจง ใส่ฝาตะแกรงเข้าไปสวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นประตูด้านหลังนะฮะนี่เดี๋ยวพอประกบกลับเข้าไปก็จะเข้าชุดเลยครับเดี๋ยวเอาฝาตะแกรงอีกอันหนึ่งมาใส่นะครับ นี่สวยงามแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าครับ
โอเค อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราจะถอดฝาตะแกรงนะครับ ข้างหลังไปเจาะ tweeter แล้วก็ถางเป๊กพวกนี้มันก่อนเฉยๆ นะครับ เพื่อจะเอาชิ้นอลูมิเนียมออกไปทำการ modify นะครับ ตัวสุดท้ายมันจะแกะยากนิดนึง ถนัด
อันนี้ช่างตุ่มนะคะ สารพัดช่าง
ที่เรายกแล้วก็หลุดออกไปปุ๊บเราก็เอาแผงนี่แยกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมันจะมีรอย mark ไว้ละนะเดี๋ยวเราก็ทำการเจาะรู นะครับ
ขอดูอีกทีนึงอ๋อ
แล้วก็
รอยม้านี่ใช่ไหม
ใช่ครับลองจริงๆแล้วมันปกติเขาจะปั๊มมานะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรฝาตะแกรงแล้วก็แงะออกเฉยๆธรรมดานี่เลย แล้วเราก็เปลี่ยน แต่มันจะแงะยากนิดนึงอันนี้ นะครับ ก็หลุดออกมาง่ายๆนี่ แล้วก็ทำการเปลี่ยน โอเคครับ
ตอนนี้เราก็จะมาใส่ลำโพง center กันนะครับ ด้านบนพอเราเปิดฝาออกมาเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอเลยคือรถรุ่นนี้นะครับ มันจะไม่มีลำโพง center มาให้ จะมีฟองน้ำให้เช็ดความสะอาดรถอ๋อไม่ใช่นะฮะ มันจะมีรูมาให้นะฮะรูมาให้ เราก็ต้องมีจุกยางของเรานะฮะใส่เข้าไปของเขามีแค่รูมานะ ไม่มีจุกยางนี่ของเราเองนะครับ ใส่เพื่อที่จะยึดในส่วนของลำโพงไปนะครับหลังจากนั้นก็เอาฟองน้ำใส่กลับเข้าไปไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ใส่ลำโพง
โอเค พอเราใส่จุกยางเข้าไปปั๊บเนี่ย เราก็จะมีลำโพงนะครับ
ลำโพงอยู่โน่น
โอเค เนี่ยฮะลำโพงที่มันจะเป็นขาอย่างเงี้ยฮะก็จะกดเข้าไปในหมุดยางของเราล็อกปั๊บเข้าไปแบบนี้นะฮะเพราะว่าตัวรถรุ่นนี้มันไม่มีจุกยางมาให้เพราะว่าไม่มีลำโพง
center เดี๋ยว
center มาแค่นั้นเองนะฮะอันนี้คือเรียกว่าเป็น standard เดิมๆของโรงงานคือเข้าบล็อกของตัวโรงงานทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับรถรุ่นนี้นะครับจะไม่มีลำโพง center มา แต่รุ่นที่มีลำโพง center มาเราก็แค่ถอดลำโพงเดิมออกแล้วก็ใส่ลำโพงตัวใหม่Top-Palace ของเราเข้าไปเนี่ย คุณภาพเสียงต่างกันแน่นอนนะฮะอันนี้ติดเข้าไปนี่ดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มีมานะฮะมันมีผ้าเช็ดรถมาให้อันหนึ่ง
เอาไปล้างจานดีกว่าไป
โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ
<laughs>
ครับเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันนะฮะเราก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะฮะ ปึ๊บเนี่ยให้ดังแป๊ะนะดังแป๊ะนะฮะ
หนึ่งแป๊ะแป๊ะ
นะฮะแล้วก็วางเข้าไปนะครับปุ๊บปั๊บแล้วเก็บสายก่อน ปุ๊บปั๊บนะครับวางเข้าไปนะฮะ วางให้ตรงตำแหน่งนะฮะแล้วกดปึ๊บ ปึ๊บเข้าไปเงี้ย
กึบหัก
ไม่มีหัก
<laughs>
เข้าไปไว้เนี่ยโอเคมองไม่เห็นรูครับมาตั้งนะอ๋อไม่เข้านี่รูอยู่นี่รูนี่
ไม่เข้าไม่เข้า
นี่กดเข้าไปนี่
เขายัง
เข้าแล้ว นั่นแล้ว
กลัวเปล่า
นั่นแล้วนี่ไม่มีไปไหนแล้ว
นี่นะคะ
นี่แค่นี้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะทำการปิด
ปิดฝา
ฝา เดี๋ยวค่อยปิดดีกว่า เดี๋ยวเผื่อจะเดินสายอะไรเพิ่มเปล่าเพราะว่าต้องประกอบข้างล่างด้วย
โอเค
โอเค แล้ววันนี้เราก็กำลังติดตั้งนะครับ รถ Benz CW 205 คันนี้ครับ แต่คันนี้พิเศษครับ เพราะว่าคันนี้เป็น รถที่ไม่ใช่Burmester มานะครับ แล้วเราก็ใส่ชุด เต็มชุดของ Top-Palace ครับ นะครับ Power Amp ก็เก็บเข้าไว้ตรงนี้ครับกำลังเก็บงานกันอยู่เห็นไหมสายก็จะเป็นสาย OEM เลยนะครับ แล้วหลังจากที่เปลี่ยนแล้วนะครับ เสียดายมากครับ ผมมาตอนนี้คือ ไม่ได้ดูตอนก่อนนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตะแกรงลำโพงเรียบร้อย เป็น Top-Palace แล้วก็ tweeter ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาที่ประตูหลัง นะครับ แล้วประตูหน้าครับ นี่ สูตรสำเร็จเลยครับ ตะแกรง Top-Palace นะครับ แล้วก็ tweeter 3 มิติครับ 3D นะครับ คันนี้ นะครับครบเซตเลยรวมถึงยังมีระบบ Android Interface ด้วยนะครับ กำลังติดตั้งกันอยู่เลยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนเสร็จนะครับ โอเคครับ โอเคครับ แล้วรถ Benz C-Class คันนี้กับชุดลำโพง Top-Palace เต็มชุดนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในระบบกันครับว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเค ผมก็มาอยู่ในรถ Benz C-Class คันนี้นะครับ ซึ่งคันนี้มีความพิเศษนิดนึงครับว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับ เรามีใส่ processor ของ Audison ด้วยนะครับ นะเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะครับ ผมอยากจะปรับให้พิเศษขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ รถคันนี้มีการติดระบบทีวี tuner ดิจิตอลนะครับ ซึ่งนี่ครับเขาต้องการให้ถ้าซับ C-Class นะครับ มันสำคัญมากนะครับ มีหน้าจอตัวนี้ เห็นไหม ผมกดปุ่มนี้นะครับ แช่ไว้ปุ๊บเนี่ย ระบบจะเป็นทีวีดิจิตอลที แล้วที่ C-Class เนี่ยครับ ปกติเนี่ยทีวีดิจิตอลเนี่ย ถ้าเราต้องการให้เสียงดีๆเนี่ย เราต้อง สลับมาเป็นที่ AUX นะครับ ซึ่งผมจะ touch screen ที่หน้าจอให้ดู นะครับ
เพราะว่าในช่วง
นี่ครับ
20 ปีที่ผ่านมาพยายามที่จะส่งข้อมูล
เสียงก็จะเป็น AUX
และเรียกร้องจนกระทั่งมีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์
ได้เต็มระบบเลย นะครับ
แต่ก็พบการปล่อยปละละเลยให้ทางบริษัทสามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินมาได้จนถึงปัจจุบันค่ะ
ตัวนี้ก็เลยจำเป็นแต่ว่าตอนนี้ผมยังปรับไม่เสร็จครับจริงๆที่ใช้หน้าจอตัวนี้ได้เลยครับแต่ตอนนี้กลับมาฟังเพลงก่อน
นี่ไม่ใช่กรณีแรกที่เกิดขึ้นเพราะ
นะครับ ก็ ทุกท่านคงจะเห็นขั้นตอนตอนแรกครับที่ ทีมงานได้ทำให้ดูแล้วว่ารถคันนี้ก่อนติดตั้งเป็นยังไงแล้วระหว่างทางเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เรามารีวิวที่เสียงกันนะครับ ผมเปลี่ยนไปที่หน้าจอหลักก่อน นะมาฟังเพลงกันก่อน เพราะว่าคันนี้กับชุดทีวีดิจิตอลแล้วก็ชุดลำโพง Top-Palace เนี่ยนะครับ สวยงามจริงแล้วก็เสียงดีมากนะครับ ครับผม โอเค นี่ครับกลับมาครับ เรามาดูครับตะแกรง Top-Palace ครับ จากตะแกรงดำเปลี่ยนไปแล้วตอนคืนครับ ด้วยไฟสีฟ้าออกมาแบบนี้ครับ รวมถึง Tweeter นี่ครับ Top-Palace ครับ ตรงรุ่น นะครับ ซึ่ง ดูครับ ดับเครื่องก็หมุนเก็บนะครับ เสียงต่างกันนะครับ ระหว่างหมุนเก็บ กับ Open ออกมาแบบนี้นี่นะครับ ผมการันตีเลยว่าเวทีเสียงกว้างกว่าเยอะครับ แล้วนี่ครับมาฟังเพลงกันครับ พิเศษมากจริงคันนี้นะครับ เสียงดีมากๆนะครับ ผม เอาเรื่องตำแหน่งก่อนแล้วกันนี่ครับ
Center.
ผมเร่งให้ฟังก่อน
Right.
Center.
อยู่ตรงกลาง นะครับ
Left center.
นะครับ ซ้าย
Right center.
Right Center อยู่นี่เลยครับ แล้วมาฟังเพลงกันเลยครับ ไม่ใช่เสียเวลาครับ คันนี้ กับชุดเต็มระบบ ครับแล้วเรามาดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ สำคัญมากครับความเข้าใจในการปรับเสียงครับเรา ปรับเสียงตามระบบเรียบร้อยนะครับ แล้วที่สำคัญคือเราต้อง balance gain แต่ตัวของลำโพงให้ได้ครบนะครับ แล้วผมยังยกปลายแหลมขึ้นไปอีกนิดนึงเพื่อให้ตอบโจทย์เจ้าของรถครับ เพราะว่า
朋友
เขาต้องการฟังแนวใสๆหน่อย
越来越多，但是寂寞
นี่ครับ
并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞并不代表空虚，在某些时候，避免不了的寂寞，可以让自己赤裸裸的面对自己。想一想，我曾经获得了什么，失去了什么，
โอเคแล้วเรามาฟังอีกเพลงครับ
正在追求什么，而答案。
test เบส เป็นไงครับ ใสกิ๊บ ข้อดีของเบนซ์รุ่นนี้ครับคือซับวูเฟอร์เนี่ยเขาวางไว้ที่พื้นด้านหน้าเลยครับดีไซน์มาจากรถเลย bass up front 100% นะครับอันนี้ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเพลงธรรมดาอีกสักเพลงนะครับที่ว่าเป็นเพลงที่ ติดมาในรถนี่นะครับแล้วฟังดูว่าเป็นยังไงบ้าง ลองฟังเพลงนี้อีกเพลงนะครับ
จะรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเล
ก็ให้ฟังประมาณนี้ครับก็ไม่ผิดหวังครับกับชุดนี้นะครับมั่นใจได้นะครับ แล้วยิ่งมีระบบ processor ปรับตอบโจทย์จริงครับคันนี้นะครับ โอเค นะครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ คุณภาพเสียงแบบนี้นะครับสวัสดีครับ